ก็มาดูเทปที่2นะครับน้องแพรจังหวัดขอนแก่นผมเข้ามาอยู่ภายในแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูน้องแพรเริ่มขยับรถกันเลยทีเดียวนะครับพร้อมกันเลยนะครับเหยียบเบรกนะครับตอนนี้เหยียบไว้แล้วเก่งด้วยแหละครับตอนนี้ แพรเข้าดีเดินนะครับ โอเคเริ่มขยับรถครับ ดีครับขยับไปอีก หยุดรถ โอเคพีจอดครับ ออโต้นี่จะต้องฝึกเข้าเกียร์เหมือนกับเกียร์กระปุกนะครับเข้าบ่อยๆเราจะได้จำได้ว่ามันทำยังไงเพราะพีจอดแล้วเท้าไม่เหยียบเบรกก็ได้นะครับ เห็นไหม มันจะมีล็อกของมันมันจะพอลงล็อกมันปุ๊บมันก็จะไม่ไหลไม่ไปไหน ถามว่าเบรกมือใช้ตอนไหนใช้ตอนเบรก หยุดรถได้เลยนะครับตอนที่เราไม่อยู่ในรถแล้วหรือติดไฟแดงที่มันมีเนินสูงหรืออะไรเงี้ยใช้ได้ตลอดป้องกันตัวเองไว้เวลารถมันจะไหลแต่จริงๆแล้วถ้าเราอยู่กับเบรกตลอดมันก็ไม่มีปัญหาอะไร ตอนที่เราอยู่ไฟแดงเราเหยียบเบรกไว้แล้วก็จะเข้า N ว่างพักเกียร์ก็ได้ แต่ตอนนี้จะไม่สอนไปตรงนี้มากเพราะว่ายังไม่มีการใช้งานตัว N มากเท่าไหร่ นะครับเดี๋ยวเราจะเอาแค่ D เดิน R ถอย D เดิน R ถอย แล้วก็ P จอดเอาไหนล่ะ ลองเข้า R ถอยหลังดู โอเคเราที่มองที่หน้าจอนะครับถ้าถูกต้องแล้วให้มองที่ซ้ายขวากับ กระจกบานเล็กด้านนอกนะครับกระจกมองข้างนั่นเองนะครับ หยุดรถ เราจะต้องจำวิธีการควบคุมระบบเบรกว่าเราเหยียบเท่านี้แล้วมันเป็นแบบไหน ตอนแรกๆที่แพร เหยียบหยุดนั่นแหละมันก็มีอาการเหมือนกันว่าเบรกแรงไปบ้างอะไรบ้างแล้วก็เอามาปรับใช้ในถัดๆไป ถอย ในรถที่มีเซ็นเซอร์จะมีเซ็นเซอร์การชนให้เราด้วยอย่างเช่นมีคนเดินตัดมันจะดังทันที มีหมาเดินผ่านมันก็ดังทันที กะจะชนอะไรสักอย่างมันจะดังบอกเรา อันนี้เป็นขั้นตอนของรถที่มีระบบนะครับถ้ารถที่ไม่มีระบบเราก็ดูกระจกซ้ายกระจกขวากระจกกลางนะครับว่ามีอะไรเฉี่ยวชนกับรถเราหรือเปล่าตอนนี้ผมจะยังไม่สอนเรื่องการควบคุมซ้ายขวานะครับเพราะว่าต้องปรับ ตัวเองคนเรียนกับรถ ให้มันไม่ตื่นก่อนนะครับเอาละหยุดรถ ดีเดินหน้า โอเคนะครับมันดูได้2อย่างนะครับดูที่เกียร์นะครับแล้วก็มองที่จอนะครับ อันนี้คนเรียนเขาจะเห็นอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มมีความมั่นใจครับก็ปล่อยแรงขึ้นนะครับก็ปล่อยจังหวะเร็วขึ้นแล้วก็หยุดรถ การหยุดก็ดีขึ้นนะครับถอยหลัง โอเค ตอนนี้เป็นโหมดที่ว่าไม่ต้องเปลี่ยนเท้า พอเปลี่ยนแล้วจะเป็นอีกแบบหนึ่ง เขาดูสัญญาณมือเด้อถ้ายกมือขึ้นก็หยุด ถ้าอย่างนี้ก็คือเดินหน้ามา โอเค ถอยช้าๆ อันนี้ลองมาถ่ายมุมด้านนอกเพื่อให้เห็นว่าผู้เรียนนั้น เด็กผมทุกคนนะครับ หรือเด็กใครก็ตามนะครับ มันจะใช้เวลาสอนไม่นานนะครับ มันก็จะเริ่มขยับรถได้ แต่ก็จะมีรายละเอียดอยู่นะครับ มีรายละเอียดอยู่ แนะนำว่าระวังด้วยนะครับ เวลาเราฝึกนะครับ ต้องดูว่าแต่ละคนมีความตื่นเต้น มีความตื่นกลัวไม่เหมือนกันนะครับ นี่รถเริ่มขยับมาแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตหยุดรถ อย่างนั้นแหละ การหยุดอาจจะมีการ เบรกแรงบ้างอะไรบ้าง แพรก็เอาไปปรับเดินหน้าขยับ ช้าๆไปเรื่อยๆตรงๆไป หยุดตรงนั้นแล้วก็ถอยหลังไม่เกินเส้นดำๆข้างหน้านะ อันนี้เป็นการฝึกการควบคุมในทางตรงแบบเล่นๆชิวๆเพื่อปรับตัวนักเรียนก่อนขับจริงนะครับ ก่อนที่จะทำอะไรยุ่งยากกว่านั้นนะครับ เป็นการฝึกการเข้าเกียร์ให้มันถูกต้องว่าหลังทำยังไงหน้าทำยังไงนะครับ แล้วก็การควบคุมเบรกนะครับ น้ำหนักการเหยียบเท่าไหร่บ้างอะไรยังไงนะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวครูต้าก็จะถ่ายให้ดูในช็อตที่มันแบบว่าน่าติดตามมากขึ้นนะครับ อันนี้เป็นถ่ายกันพบกันครั้งแรกนะครับ ไหลไปเรื่อยๆ เนี่ยเห็นไหมครับแป๊บเดียวนะครับ ก็ดูโอเคขึ้นนะครับ ช้าๆอะไรที่ให้ทำใหม่ๆมันจะยังไม่คุ้นเคยกับเราหนึ่งละเราจะไม่กล้าบังคับรถสังเกตดูพยายามควักมาให้มาทางนี้แต่แพรก็มันจะไปยังไงวะอะไรอย่างเงี้ย รถเราเข้าหาเส้นดำแล้วแต่เรายังไม่เคยไปทางซ้ายนั่นหมายถึงมันจะชนกำแพงเวลาเราเดินหน้าโดยสรุปถ้าตรงนี้เป็นกำแพงแพรหมุนความมาแล้วแพรไม่คืนซ้ายมันก็ชนตุ้มแหละ เดินหน้าไปอีกนิดหน่อยเดินหน้าไปอย่างเงี้ยมันเข้าหาเบรกก่อน เนี่ยถ้าเดินหน้ามาเรื่อยนะครับถ้าเส้นดำเปรียบเป็นเส้นเป็นกำแพงแพรก็ชนเพราะฉะนั้นต้องไปทางซ้ายนะครับพวงมาลัยหนึ่งครึ่งรอบหรือหนึ่งรอบหมุนไป หมุนไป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  นั่นแหละช้าๆไว้รถ โอเค นะครับตรงๆไปอีกเดินหน้าขยับไป ดีมากโอเคโอเค เอาละถอยหลังให้มันตรงเหมือนเส้นตรงเราจะเริ่มให้รายละเอียดนะครับนี่นะดูนะเส้นตรงจะอยู่ข้างตัวรถนะครับมันจะมีหลายๆแบบที่ฝึกให้นะครับไม่ซ้ำแบบแน่นอนนะครับแต่ก็จะคล้ายๆกันทุกคนนะครับเริ่มให้แพรได้ฝึกแล้วก็ทบทวน อย่าเข้าใกล้ให้หมุนเข้าหามัน รถช้าๆ ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงถ้าชอบวิธีการสอนนะครับ ก็โทรเข้ามาได้ที่ 0883350072 นะครับ ทุกพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม ขอนแก่น ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ อยากเรียนนะครับ โทรหาผมได้นะครับ รับสอนนอกสถานที่ถึงประตูหน้าบ้านนะครับ มีเจ้าเดียวในโลกในประเทศไทยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ